เมื่อนานมาแล้วมีควายสองแม่ลูกอาศัยหากินอยู่บนดอยลูกนี้กับฝูงควายฝูงหนึ่ง ควายผู้เป็นลูกนั้นเป็นควายพระโพธิสัตว์มีเขาเป็นแก้ว ได้อาศัยหากินตามป่าตามหนองน้ำใกล้ๆกับดอยลูกนั้น ควายเผือกเขาแก้วนี้เมื่อโตขึ้นได้เป็นจ่าฝูงของควายทั้งหมด เนื่องจากมีพละกำลังและสติปัญญาความเฉลียวฉลาดเกินกว่าควายทั่วไปทั่วไปในฝูง ครั้นเวลาล่วงเลยมานาน ได้มีสองตายายไปทำไร่ทำสวนบริเวณดอยลูกนั้นจึงได้ไปพบเขาควายแก้ว ดอยลูกนั้นจึงได้มีชื่อว่าดอยเขาควายแก้ว หลังจากนั้นหลายร้อยปี มีชาวบ้านสองแม่ลูกอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนั้น มีควายตัวเมียอยู่หนึ่งตัวและควายพระโพธิสัตว์ได้ออกลูกอีกหนึ่งตัว ลูกควายตัวนี้ถูกส่งมาจากสวรรค์ มีสีขาวและมีรูปร่างสวยงามสองคนแม่ลูกได้เลี้ยงควายทั้งสองตัวในหนองน้ำ บริเวณดอยทางทิศใต้ของพันธุมตินคร เป็นชื่อเดิมของเชียงรายในโบราณกาล เขาของลูกควายยาวขึ้นมากก่อนที่มันจะตาย เวลาได้ผ่านไปได้มีชาวนาคนหนึ่งพบกะโหลกและเขาควายฝังอยู่ในทรายและเกิดประทับใจในความยาวของมัน เขาจึงขัดเขาของมันแล้วพบว่ามันเป็นแก้ว เขาควายซึ่งได้นำโชคมาให้และชาวนาคนนี้ได้กลายเป็นคนที่ร่ำรวย จึงเรียกเขานั้นว่าดอยเขาควายแก้ว ควายเผือกเขาแก้วนั้นเป็นลูกของควายพระโพธิสัตว์คนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว นอกจากจะมาขอพรกับแมงสี่หูห้าตาแล้วยังมาขอพรที่เชื่อว่าจะช่วยให้การเงินมั่นคง มีความเฉลียวฉลาดมากขึ้นและได้คติว่าควายเผือกนั้นจะมีรูปร่างสวยงาม เฉลียวฉลาดกว่าควายทั่วไป มีสีที่โดดเด่นและช่วยนำโชคลาภมาให้ผู้เลี้ยงดูผู้คนจึงนิยมเข้าไปสักการะบูชาขอพร วัดพระธาตุดอยเขาควายได้ก่อตั้งตรงจุดที่ควายเผือกเขาแก้วตายและวัดพระธาตุนี้ยังมีตำนานความเชื่อของแมงสี่หูห้าตาและความเผือกเขาแก้วที่ผู้คนนิยมเข้ามาขอพรกันรวมไปถึงทิวทัศน์ของวัดพระธาตุนี้ที่จะมองเห็นความสวยงามจะเห็นอัญมณีแสงสีระยิบระยับที่มีความสวยงาม